ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ พ่อบอกลูกทำ คำถามคือไอเดียแบบนี้ รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อหนี้ธนาคารของประชาชนจำนวนมาก คำถามต่อมาคือ เงินที่จะซื้อหนี้ธนาคารเป็นเงินกู้มาหรือเงินคงคลังของประเทศ ถ้าเอาเงินภาษีของประชาชนมาจัดการเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีติดคุกแน่นอน เพราะไปเอาเงินภาษีของประชาชนทั้งหมดมาไถ่ถอนหนี้ให้กับบุคคลอื่นที่ไปสร้างหนี้ส่วนตัว ถ้าทักษิณบอกว่า ให้เอกชนจัดการเข้ามาซื้อหนี้แทนประชาชน ต้องแจ้งว่าเอกชนที่เสนอมาเป็นกลุ่มไหน คนไทยหรือต่างประเทศ หรือเป็นนอมินีของต่างชาติ เสร็จแล้วลูกหนี้ธนาคารทั้งหมดที่เป็นคนไทย ข้อมูลทั้งหมดของลูกหนี้รวมไปถึงสินทรัพย์ทั้งหมดของลูกหนี้ จะถูกถ่ายโอนจากธนาคารมาให้เอกชนดูแลแทนใช่หรือไม่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ควรเอาเข้าครม.ทักษิณกับลูกสาวควรไปจัดตั้งบริษัทออกเงินกู้แทนธนาคาร ไม่ควรเอาเรื่องนี้มาผ่านให้รัฐบาลจัดการเพื่อสร้างคะแนนเสียงให้พรรคของตนเอง และการไปซื้อหนี้จากธนาคารตามกฎหมายไม่มีทางกระทำได้ เพราะตราบใดที่ธนาคารยังไม่ได้ล้มละลายหรือถูกขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรที่ไม่มีความสามารถในการจัดการบริหารเรื่องการเงินได้ แบบนี้ทักษิณกับลูกสาวไม่มีทางทำได้ กลุ่มธนาคารล้วนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมด การเข้าซื้อกิจการออกเงินกู้ของกลุ่มธนาคาร ต้องซื้อผ่านตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดถึงจะกระทำได้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้น ทักษิณคิดแบบบ้านๆและมักง่าย ลูกสาวก็บริหารประเทศแบบบ้านๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง พ่อเป็นกำนันในหมู่บ้าน ลูกสาวเป็นผู้ใหญ่บ้าน อยากหาเงินไปไถ่ถอนเงินกู้ของชาวบ้าน จากเฒ่าแก่เพื่อหาเสียงให้กับตนเอง แต่ชาวบ้านต้องมาใช้หนี้ให้ตนเองแทนเฒ่าแก่ แบบนี้ทำได้ แต่โลกแห่งความเป็นจริง เฒ่าแก่ที่นี้คือธนาคาร ที่อยู่ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย และธุรกิจการออกเงินกู้ของธนาคาร เป็นธุรกิจการลงทุนโดยผ่านตลาดหลักทรัพย์ ที่มีผู้ถือหุ้นและมีนักลงทุนทั้งหมดอยู่ภายใต้กฎหมายและเงื่อนไขของตลาดหลักทรัพย์ นอกเสียจากทักษิณกับลูกสาวต้องไปหานอมินีมาจากที่ไหนก็ได้ เอาเงินไปแจกให้ลูกหนี้ธนาคารทั้งหมด ให้พวกเขานำเงินไปชำระหนี้ให้กับธนาคารเท่านั้น ถ้าการหาเงินมาซื้อหนี้ธนาคารเอาเข้าสภา หรือพยายามให้ผ่านเข้าสภา ไม่ว่าจะรัฐใช้แหล่งเงินมาจากไหนก็ตาม เพื่อต้องการสร้างฐานคะแนนเสียงของพรรคตนเอง รับประกันเลยว่าติดคุกกันทั้งตระกูล ถ้าไม่เชื่อลองให้ลูกสาวตนเองผลักดันนโยบายนี้เข้าสภาให้เร็วๆเลยครับ อย่าพูดในสิ่งที่มันทำไม่ได้ เพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตนเอง กี่คนแล้วกี่คนในตระกูลชินวัตรต้องหนีออกนอกประเทศ กี่คนแล้วที่นักการเมืองพรรคเพื่อไทยติดคุกและหนีออกนอกประเทศ ทั้งหมดล้วนเกิดจากแนวคิดและนโยบายที่กระทำผิดกฎหมายทั้งสิ้น นโยบายนี้หนักยิ่งกว่านโยบายรับจำนำข้าว ที่ทำให้ตระกูลชินแทบจะล่มสลายกันมาแล้วนะ นี่เขียนเตือนแบบไม่มีอคตินะ ส่วนเรื่องปัญหาที่เกิดจากเจ้าสัว รัฐบาลไม่เคยสนใจ ความรับผิดชอบเต็มๆก็คือร้อยเอกธรรมนัสในฐานะลิ่วล้อของนายใหญ่ แต่ธรรมนัสพูดแล้วลืมไม่เคยสนใจและโยนขี้ให้นายกรัฐมนตรี ประเด็นคือ หากรัฐมนตรีลงมาลุยเอง คนที่ได้หน้าได้ตาก็คือนายกรัฐมนตรี เพราะจะรีบไปเคลมเอาผลงานของพรรคร่วมในทันที เพราะเรื่องนี้มีให้เห็นบ่อยมาก โดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานกับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมทำดีประชาชนชื่นชม แต่ถูกเคลมไปเป็นผลงานของนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทยทั้งหมดในทันที ก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่า ตอนนี้ในรัฐบาลทำไมรัฐมนตรีพรรคร่วมรัฐบาลถึงได้เงียบหายกันไปหมด กระทรวงพลังงานกับกระทรวงมหาดไทยจัดการกับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเด็ดขาด ทั้งตัดไฟหยุดส่งน้ำมันให้พวกชนกลุ่มน้อย แต่เพื่อไทยไปทำโพลเป็นผลงานขิงลูกสาวทักษิณ กระทรวงพลังงานคิดและออกแบบลดต้นทุนไฟฟ้าแบบบูรณาการ และหาแหล่งน้ำมันสำรองราคาถูกตามกลไกตลาดโลก เพื่อไม่ให้มาเฟียพลังงานผูกขาดอำนาจ ทักษิณก็รีบโผล่เสนอหน้ามาทันที รีบพูดและประกาศว่า จะลดค่าไฟลงในทันทีที่ 3 บาท แต่มาถึงวันนี้จนจะถูกยุบสภาแล้ว ทักษิณยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง มีแต่เที่ยวตระเวนขี้คุยไปทั่วเหมือนเดิม นี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดถึงได้พากันเงียบเป็นเป่าสากกันหมด คดีปลาหมอคางดำเกี่ยวข้องกับบริษัทของเจ้าสัวใหญ่ และมีมูลค่าความเสียหายมหาศาลต่อภาคการเกษตรและเกษตรกร ตราบใดที่พรรคการเมืองยังคงผูกติดอยู่กับกลุ่มทุนใหญ่ การบริหารประเทศย่อมไม่มีทางแก้ไข หรือเดินหน้าปฏิรูปเศรษฐกิจของประเทศได้ ทุกอย่างก็จะวนกลับมาที่เดิม แม้จะเลือกตั้งใหม่กี่ครั้งก็เหมือนเดิม ตราบใดที่คนในประเทศชาติไม่ยอมให้โอกาสนักการเมืองน้ำดีเข้ามาบริหารประเทศชาติ คดีปลาหมอคางดำ ผมไม่คาดหวังว่ารัฐบาลจะจริงใจแก้ปัญหาได้ ต่อให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือทหารทำการปฏิวัติ นอกเสียจากจะได้นายกรัฐมนตรีแบบหมูไม่กลัวน้ำร้อนเท่านั้นถึงจะแก้ได้ มาเฟียใหญ่มีอำนาจคุมทุกรัฐบาลได้ ก็ต้องแก้ไขด้วยนายกรัฐมนตรีมาเฟีย ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาเฟียเท่านั้นถึงจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ นึกถึงสีจิ้นผิงเลยในเวลานี้ ที่มาเฟียล้วนกลัวกันจนขาสั่นไปหมด เดชา นฤนาถ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty